เราจะมาตามแนวทางของหลวงพ่อนิรนามนะครับตามที่พี่น้องรอคอยกันนะครับ รอคอยกันใจจดใจจ่อรอคอยนะครับหลวงพ่อนิรนามนะครับ งวดวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับ ธันวาคมหกห้านะครับ พี่น้องตั้งตารอนะครับพี่น้องเพิ่นก็โทรมาถาม แฟนช่องของเฮา เอฟ ซี ของเฮาโทรมาถามทุกมื้อทุกมื้อเกี่ยวกับแนวทาง ของหลวงพ่อนิรนามนะครับว่ามาแล้วไปเพิ่นให้ไปนะครับมื้อนี้เฮาก็สิได้มาตามกันนะครับ มาตามเกี่ยวกับแนวทางของเพิ่น สำหรับข้อมูลเก่านะครับข้อมูลของงวดที่แล้วนะครับข้อมูลของงวดที่แล้วเดี๋ยวแอดมินจะเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับข้อมูลเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกธันวาคมด้วยครับเด้อนะครับ วิ่งบนล่างเก้ากับสี่นะครับมาพันเปอร์เซ็นต์นะครับท่านบอกว่ามาพันเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มานะครับเนาะ สี่กับเก้ามานะครับ เก้ามาบนสี่มาล่างเด้อนะครับจับคู่ท่านก็ให้สี่เก้า สามเก้า หกเก้า สามหก หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับปรากฏว่ามาหนึ่งสี่ตรงๆกับสามเก้าเป็นตัวกลับมาบนล่างนะครับ เอา นี่แหละครับข้อมูลเก่าของเพิ่นในงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับสิบหกธันวาคมที่ผ่านมาเข้าบนล่างตัวเด่นตัววิ่งมาพันเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้หลวงพ่อก็บอกมาพันเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะครับ ก่อนที่สิไปชมตัวเลขของเพิ่นนะครับแอดมินขอฝากไว้ด้วยครับนะครับเป็นแนวทางของหลวงพ่อ นิรนามนะครับตามที่พี่น้องรอคอยพี่น้องรอคอยใจจดใจจ่อนะครับ แอดมินก็เพิ่งได้มาด้วยกันนะครับงวดนี้หลวงพ่อให้มาแล้วนะครับ ท่านส่งไลน์มาให้แล้วนะครับ นี่แต่ว่าพี่น้องสิเบิ่งบ่ถนัดเดี๋ยวพอเฮกสิ เอาดึงเอาตัวเลขออกมานะครับจากไลน์ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับงวดนี้นะครับตัวเด่นตัววิ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ นี่เพื่อนให้มาจังสี่เขาก็จดไปตามนี่แหละนะครับ มาห้า มาศูนย์ ท่านบอกว่ามา แน่นอน เหมือนเดิม พันเปอร์เซ็นต์นะครับ คู่จับนะครับเด้อคู่จับ ก็จะมี พี่น้องบางท่านบางคนก็ว่าพ่อเฮงเขียนตัวน้อยโพดเดี๋ยวพ่อเฮงสิขยายให้เนาะครับเนาะเขียนไปตามคล้องมันเนี่ยมันค่อยเบิ่งง่ายนะครับ เขียนหนอกคล้องสีเบิ่งยาก มีห้าเก้านะครับ ห้าศูนย์ นะครับ มีสองห้า นะครับ มีเก้าสอง นะครับ มีเจ็ดศูนย์ มีเก้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับท่านบอกว่าให้เป็นแนวทางไว้นะครับ ใช้วิจารณญาณ นะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ เกือบพอพี่น้องเอาชมไว้ทางใต้ก็ได้เอา นะครับ นี่นะครับตามนี้ที่ท่านส่งมาให้เด้อนะครับท่านไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ท่านจะส่งเฉพาะตัวเลขมาให้นะครับ คู่เด่นนะครับ คู่เด่น คู่เด่นงวดนี้ ขีดเส้นใต้นะครับท่านขีดเส้นใต้มีห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์มีอยู่สามคู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอะไรจะมาบนมาล่างยังไงไม่รู้นะครับ แต่ตามสถิตินะครับ งวดที่ผ่านมานะครับนี่สถิติงวดที่ผ่านมา มาบนมาล่างแบบนี้นะครับ นี่นะครับเด้อ มาบนมาล่าง สำหรับงวดนี้ไม่ทราบว่าจะมาบนมาล่างเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ทราบนะครับอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางที่ แอดมินนะครับแนวทางที่แอดมิน ได้รับจากหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อนิรนามในงวด วันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอ่าเดี๋ยวขยายพี่น้องเบิ่งเต็มๆนะครับอาเทียพี่น้องอยากแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับ อ้าวนี่นะครับ เบิ่งเต็มๆนิ่งๆนะครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนา ของแต่ละท่านแต่ละคนบางท่านก็แคปหน้าจอเอาไว้หรือจดเอาไว้แต่ไม่ ซื้อไม่ลงทุนในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเฉลย นะครับ พี่น้องก็ลองไปหาเบิ่งนะครับเด้อนี่นะครับ กับโบเน่นะครับตัวที่บ่ขีดเส้นใต้ก็อาจจะมาก็ได้เพราะว่าเพิ่นบอกไว้ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมาตัวไหนอันนี้คำนวณไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพิ่นก็คำนวณตามสูตรตามตัวเลขกำลังวันตัวเลขดวงดาวต่างๆนะครับที่เพิ่นร่ำเรียนมาเพิ่นว่าตัวเลขนำโชคในวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะมีห้าเก้า ห้าศูนย์และเจ็ดสิบเด่นที่สุด นะครับ ตามสถิติท่านก็เข้ามานะครับตามสถิติท่านก็เข้ามานะครับ นี่ท่านก็เข้ามานะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่าง งวดย้อนหลังไปก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> เก็บบ่หลายครับเก็บไว้ได้บ่หลายเพราะว่ามันรกนะครับจนผ่านไปหลาย งวดอะไรก็ ทำลายไปน้ำนะครับ อันนี้เขาก็เบิ่งเอางวดนี้นะครับพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะมาตัวไหนออกตัวไหนอันนี้เป็นการคำนวณ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องชมเป็นความสุขความบันเทิงชมเป็นประสบการณ์นะครับชมให้เป็นแนวทาง เงินทองของหายากเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิใส่หยังแต่ละบาทแต่ละอย่าง ให้เฮา ทบทวนคำนวณให้ดีนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนจะโชคดีหรือโชคบ่ดีก็อยู่กับตัวท่านนะครับ ท่านเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งซื่อๆเบิ่งไว้เป็นสถิติก็ได้นะครับ อ้าวขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ของแท้แน่นอนนะครับ อ้าวให้พี่น้องโชคดีโชคหมานครับผมกับแนวทางของหลวงพ่อนิรนามในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับโชคๆหมานๆนะครับหากพี่น้องชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังให้แก่กับทั้ง ช่องของเฮาเดอร์นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อโค้งสุดท้ายเพิ่นอาจจะมีเพิ่มฟันเน้นๆฟันหนักๆให้เป็นหางเดียวก็อาจจะเป็นได้ฝากไว้กับพี่น้องครับโชคดีโชคมันสวัสดีครับ